พี่น้องป้องปาย พี่น้องแฟนเพจเฟซบุ๊กทุกทุกคน มากินแกงเห็ดฮ้อนๆ นำกัน แซ่บๆ หอมห่วยๆ พี่น้อง หอมน้ำปลาแดก ผงชูรส ครบเครื่องนะคะเนี่ย บ่มีแต่อันผักคุณตู่หั่นแหละพี่น้อง หรือว่าไม้แมงลักเนาะ พี่น้อง ข่อยว่าแซ่บ ข่อยสิซิมให้พี่น้องเบิ่ง ข่อยว่าแซ่บอีหลี สไตล์ข่อย สูตรข่อยนี่แหละ ดอกแรกของอาทิตย์นี้ ให้พี่น้องเบิ่งกินนำกันไปเลย ดอกที่สอง สอด อันนี้หยังเกาะ หูบนางโกกโกกบ่เขาเอิ้นน่ะ เป็นตาแซ่บเนาะ นัว นัวนัวพี่น้อง